หุ่นยนต์ทำลายวัตถุระเบิดด้วยปืนน้ำแรงดันสูงเดินเข้าสู่เป้าหมายที่ใช้ในการทดลองซึ่งเป็นฝีมือการประดิษฐ์ของนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร จากความไม่สงบและเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นในพื้นที่หลายแห่งทั่วประเทศทำให้นักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาวิศวกรรมไฟฟ้าคิดค้นหุ่นยนต์ที่สามารถเดินเข้าสู่เป้าหมายเพื่อทำลายวัตถุระเบิดโดยควบคุมการทำงานผ่านระบบไร้สายซึ่งจะช่วยลดการสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินของเจ้าหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติงาน
ตรงนี้เราต้องการจะลดความสูญเสีย นะฮะเราก็เลยคิดค้นเราทำยังไงว่าจะลดการสูญเสีย เราก็เลยคิดค้นว่า ทำหุ่นยนต์ดีกว่าให้สามารถปฏิบัติภารกิจแทนคนนะครับเพราะว่า ชีวิตของคนเนี่ยถ้าเกิดการสูญเสียมาแล้วเนี่ยมันไม่สามารถเอาคืนมาได้ส่วนหุ่นยนต์ที่เราทำขึ้นมาเนี่ยซึ่งราคาเพียงหลักแสน ถือว่าคุ้มค่ากับการที่เสียไปนะฮะ
การทำงานของหุ่นยนต์จะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนคือ ส่วนโครงสร้างทางด้านเครื่องกลที่ใช้ชุดตีนตะขาบในการขับเคลื่อนซึ่งมีข้อดีคือสามารถเคลื่อนที่ได้ในพื้นผิวที่ขรุขระ ส่วนชุดควบคุมจะใช้ระบบไร้สายซึ่งเป็นสัญญาณวิทยุสามารถควบคุมได้ในระยะ 500-800 เมตร ขณะที่ชุดแขนกลติดตั้งปืนน้ำแรงดันสูงจะใช้ตัวจุดชนวนระเบิดเพื่อช่วยให้น้ำมีแรงดันเพิ่มขึ้น
ว่าอย่างลักษณะหุ่นยนต์ที่เราทำขึ้นมาเนี่ยจะเป็นลักษณะมีสายพาน ก็คือว่าจะเหมาะกับการวิ่งในสภาวะภูมิประเทศที่ค่อนข้างจะขรุขระทางที่ค่อนข้างจะมีอุปสรรคเยอะ แล้วก็จะมีโครงสร้างปืนที่ติดมาเขาเรียกว่าปืน water cannon ซึ่งปืนตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นชนิดเดียวกับที่เจ้าที่เขาใช้ ในการทำลายระเบิดแต่ว่าเพียงแต่ว่าเรามาดัดแปลงเนี่ยเอามาติดไว้บนหุ่นเพื่อจุดชนวนแบบไร้สาย ก็คือเป็นการ save ชีวิตเจ้าที่ไม่ต้องเข้าไปใกล้วัตถุระเบิดนะครับ
ข้อดีของตัวนี้ก็คือที่เห็นชัดๆก็คือว่า ชุด control เนี่ยค่อนข้างจะบังคับง่ายนะครับ เพราะว่าเราใช้รีโมทคอนโทรลที่เหมือนกับเป็น รีโมทคอนโทรลเครื่องบินบังคับครับ ก็คือเด็กๆก็สามารถ control ได้นะครับ การขับเคลื่อนก็คล่องแคล่วรวดเร็ว นะครับ เพราะว่ามันมี ใช้มอเตอร์2ตัวครับในการบังคับเลี้ยวอะไรเงี้ยครับ
นอกจากการควบคุมผ่านระบบไร้สายแล้ว ผู้ใช้งานยังสามารถดูพื้นที่ หรือวัตถุต้องสงสัยได้โดยผ่านกล้องวงจรปิด ซึ่งจะแสดงผลผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์ มีระยะสัญญาณอยู่ที่ 100-200 เมตร ช่วยให้ผู้ปฏิบัติงานสามารถใช้งานปืนน้ำแรงดันสูงได้อย่างตรงเป้าหมาย และมีความปลอดภัยมากขึ้น และปลอดภัยจากการถูกรบกวนสัญญาณ
สัญญาณของเราจะเป็นระบบ 2.4 กิกะเฮิรตซ์ซึ่งเป็น wireless LAN ไร้สายครับ ทีนี้เรื่องของการกวนเนี่ย ปกติระบบ wireless LAN เนี่ยมันจะมีสามารถ ใส่ security ลงไปได้ ซึ่งขึ้นอยู่กับว่าเราใส่ security มากน้อยขนาดไหนครับ คือการกวนนี้ค่อนข้างจะยากนิดนึง
สำหรับวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการประดิษฐ์หุ่นยนต์ตัวนี้ ใช้วัสดุที่หาซื้อได้ง่ายตามท้องตลาด โดยงบประมาณที่ใช้ในการผลิตอยู่ที่ 100,000 ถึง 200,000 บาท ซึ่งทีมงานผู้สร้างบอกว่ามีความคุ้มค่าหากเปรียบเทียบกับชีวิตของเจ้าหน้าที่ที่ไม่อาจประเมินค่าได้นฤดี จันทรเกษมชัย ทีวีไทย รายงาน